บักฮิปปี้ นี่แกยังไม่ยอมรับสารภาพอีกเหรอ ฮะ เฮ้ย รู้ไหม รู้ไหม มึงรู้ไหมแผลเป็นเนี่ยมึงได้มาจากไหน มึงรู้มันจะหนาว เมื่อหลายปีก่อนอ่ะ ไอ้พวกฮิปปี้แบบแกนี่แหละ มันเมายาบ้า เอามีดจ่อคอหอยเมียเป็นตัวประกัน ไม่มีใครกล้ากับมันสักคน มีแต่กูนี่แหละ หยุด ไอ้บัง ตำรวจ
บังแม่มึงเลย ชาติเปรตนี่
กูบอก ฮิปปี้ ถิ่มมีด
ไม่นี่
ถิ่มมีด
ไม่นี่
ถิ่มมีด
กูไม่ทุ่ม
ถิ่มมีด
ไอ้อุบาทว์
นี่แหละ สาเหตุที่ฉันเกลียดพวกฮิปปี้อย่างแกมากที่สุด วันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย มีเรื่องเซ็กซ์ เหล้า ยาเสพติด มึงจอย คันไม่ได้ปากแข็งแล้วแล้วก็ แสดงให้มันมึงดู มันสิพ้ออิหยัง ว่าไง แกจะยอมรับความจริงได้หรือยัง ฮะ
โอเค โอเค อย่าทำกับผมพันนั้นเลย ผมอีบอกกับนายทุกสิ่ง เรื่องทั้งหมด มันเกิดจาก